ครับสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องเหล่าเทรดเดอร์ที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาว วันนี้เรามาติดตามกระแสเหล่าเทรดเดอร์ทองคำที่ค่อนข้างเป็นบวกกันค่อนข้างมากโดยทองคำนั้นได้เป็นพระเอกเลยของปีนี้หลังจากที่ราคาของทองคำนั้นได้พุ่งขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่ all time high ในวันนี้ที่ระดับราคา 3,870 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ โดยล่าสุดในตอนนี้เองราคาของทองคำนั้นมีการซื้อขายและเปลี่ยนกันอยู่ที่ 3,815 เหรียญดอลลาร์ได้ย่อลงมาเล็กน้อยและดูเหมือนกับว่าจะมีการ rebound กลับขึ้นไปได้ โดยในตอนนี้เองตัวชี้วัดที่สำคัญอย่าง machine นั้นได้บ่งบอกนักลงทุนว่าทองคำนั้นมีแนวโน้มที่จะถูกเทขายเกิดขึ้นในช่วงของกราฟ time frame 1 ชั่วโมง โดยเราได้เห็นราคากราฟ อย่างตัว machine นั้นได้บ่งบอกนักลงทุนตั้งแต่ช่วงเวลา 16.00 น.ของประเทศไทยว่าราคาของทองคำนั้น มีแนวโน้มที่จะถูกเทขายลงมาได้โดยในฝั่งของตัวแนวรับที่สำคัญหากทองคำร่วงหล่นลงมาจริงนั้นอาจต้องเผชิญกับแนวรับแรกที่เส้นเหลืองของฟิโบนัชชีที่โซนระดับราคา 3,790 เหรียญดอลลาร์สหรัฐและถ้าหากร่วงลงมาอีกอาจต้องเผชิญกับระดับแนวรับที่แข็งแกร่งที่ 3,755 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ส่วนแนวต้านที่สำคัญของทองคำที่จะต้องเผชิญนั้นหากพุ่งขึ้นไปได้อาจต้องเผชิญกับจุดสูงสุดใหม่ตลอดกาลที่ 3,900 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ เราไปดูในฝั่งทิศทางของตัวชี้วัดที่สำคัญอีกหนึ่งตัวอย่างตัว MCDX ได้บ่งบอกนักลงทุนว่าทองคำอาจจะถูกเทขาย 1 แท่งของตัว machine โดยบ่งบอกตั้งแต่ช่วงเวลา 15.00 น.ว่าทองคำนั้นอาจถูกเทขายลงมาได้ โดยในตอนนี้ MCDX ได้บอกนักลงทุนว่าเริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามาได้แล้วจาก ราคาของทองคำโดยในช่วงแท่งเทียนเวลา 18.00 น.สำหรับนักลงทุนมีแนวโน้มทิศทางของทองคำเป็นยังไงใครเก็บทองคำไว้มากน้อยขนาดไหนลองแชร์ข้อมูลกันได้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้เราลองไปติดตามทีมวิเคราะห์ AI ว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นกับเศรษฐกิจโลกจนทำให้ราคาของทองคำนั้นเคลื่อนไหวอย่างรุนแรงลองไปรับชมกันดูครับ
โอ้โห ท่านผู้ฟังครับ ข่าวใหญ่ที่ต้องบอกว่าสะเทือนวงการการเงินวันนี้เลยนะครับเนี่ยมูลค่าทองคำสำรองของกระทรวงการคลังสหรัฐเนี่ย ทะยานผ่าน 1 ล้านล้านดอลลาร์ไปแล้ว เรียบร้อย ตัวเลขแบบกลมๆที่แบบโอ้โหต้องหยุดคิดตามเลยนะครับเนี่ยวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ เรื่องข้อมูลทองคำสำรองที่สหรัฐถืออยู่เนี่ยมันมหาศาลขนาดไหน อ้างอิงจากรายงานล่าสุดเลยนะครับ วันที่ 30 กันยายน 2565 ที่บอกว่ามูลค่ามันพุ่งพรวดขึ้นมาเลย เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมูลค่ามันเพิ่มเร็วขนาดนี้ แล้วจริงๆ เขามีทองอยู่เท่าไหร่กันแน่ แล้วก็ ที่สำคัญเลย มันส่งผลกระทบยังไงบ้างโดยเฉพาะนะครับ XAU USD หรือราคาทองคำโลกเนี่ยเพิ่งทำ all time high ไปหมาดๆเลย
ค่ะ คือประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ก็คือไอ้ตัวเลข 1 ล้านล้านดอลลาร์ที่เราเห็นตามราคาตลาดตอนนี้เนี่ยนะคะ มันสูงกว่ามูลค่าตามบัญชีที่รัฐบาลสหรัฐเขาบันทึกไว้ 90 เท่าเลยนะคะ
90 เท่า
ใช่ค่ะ เพราะว่ามูลค่าตามบัญชีเนี่ยเขายังอิงราคาเดิมตั้งแต่ปี 1971 นู่นเลยค่ะ ที่ 42.22 ดอลลาร์ต่อออนซ์ อันนี้เป็นจุดที่แบบ น่าคิดมากค่ะว่าทำไมยังใช้ราคานี้อยู่
โห 90 เท่า นี่มันต่างกันแบบ โอ้โห เยอะมากจริง ๆ นะครับ งั้นเรามาดูตัวเลขที่ทำให้มูลค่ามันพุ่งไปถึงล้านล้านดอลลาร์กันก่อนเลยนะครับ ราคาทองคำณปัจจุบันตามรายงานพุ่งไปแตะ 3,871 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ใช่ครับ 3,871 นี่คือ all time high สถิติสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์ ตัวเลขนี้แหละครับ คือปัจจัยหลักเลย ที่ทำให้มูลค่าทองคำสำรองทั้งหมดของสหรัฐ มันทะลุเพดานไปได้ขนาดนี้
ค่ะ 3,871 นี่สูงมากจริง ๆ ค่ะ
แล้วพอเทียบกับที่คุณบอกเมื่อกี้ปี 1971 ที่ตรึงไว้แค่ 42.22 นิด ๆ นี่ โอ้โห ตอนนั้นมูลค่ารวมมันแค่ประมาณหมื่นกว่าล้านดอลลาร์เองนะครับ
ใช่ค่ะ แค่ประมาณ 11,000 ล้านดอลลาร์เท่านั้นเองค่ะ
ลองคิดดูนะครับ จากหมื่นล้านมาเป็นล้านล้านดอลลาร์ มันเพิ่มขึ้นกี่เท่าตัวเนี่ย แล้วทำไมเขาถึงเลิกตรึงราคาที่ 42.22 ดอลลาร์ล่ะครับ ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
คือการตรึงราคาตอนปี 1971 ที่ 42 ดอลลาร์ 22 เซนต์นะคะ มันเป็นเหมือนความพยายามครั้งสุดท้ายเลยค่ะ ที่จะรักษาระบบ Bretton Woods ที่ดอลลาร์มันผูกกับทองคำอยู่ แต่สุดท้ายปีเดียวกันนั้นเลยค่ะ ประธานาธิบดีนิกสันก็ประกาศยกเลิกไปเลย หรือที่เขาเรียกกันว่า Nixon Shock นะคะก็เลยทำให้ดอลลาร์กลายเป็นเงิน fiat เต็มตัว แล้วราคาทองคำก็ลอยตัวตามตลาดโลกตั้งแต่นั้นมา ส่วนที่ทำไมยังบันทึกบัญชีเป็นราคาเดิมอาจจะเป็นเรื่องทางเทคนิค หรืออาจจะมีนัยยะอะไรบางอย่าง แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ มูลค่าก็คือราคาตลาดปัจจุบันนี้แหละค่ะ ต่างกันลิบลับเลย
โอ้เข้าใจแล้วครับ แสดงว่ามูลค่าจริง ๆ มันก็คือตามราคาตลาดโลกนี่เอง งั้นถ้าพูดถึงปริมาณทองคำจริงๆล่ะครับ ที่สหรัฐมีอยู่เนี่ยมันเยอะแค่ไหนครับ
ค่ะ ตามข้อมูลล่าสุดเลยนะคะ กระทรวงการคลังสหรัฐถือทองคำอยู่ทั้งหมดประมาณ 261.5 ล้านทรอยออนซ์ค่ะ ซึ่งถ้าเราแปลงเป็นหน่วยตันที่อาจจะคุ้นกว่า ก็คือประมาณ 8,130 กว่าๆเมตริกตันค่ะ
8,100 ตัน
ค่ะ ตัวเลขนี้ก็คือยืนยันเลยว่าสหรัฐเป็นประเทศที่ถือทองคำสำรองมากที่สุดในโลก แบบชัดเจนเลยค่ะ
8,000 กว่าตัน ฟังดูเยอะมากนะครับ แต่เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น พอจะเทียบกับประเทศอื่นได้ไหมครับว่าอันดับรองๆลงมาเป็นยังไงมันห่างกันเยอะไหม
ได้เลยค่ะ ถ้าดูข้อมูลจาก World Gold Council หรือแหล่งอื่น ๆ นะคะ อันดับ 2 เนี่ยคือเยอรมนีค่ะ ถืออยู่ประมาณ 3,300 กว่าตัน
อ๋อ เยอรมนี 3,300
ค่ะ อันดับ 3 ก็จะเป็นอิตาลีประมาณ 2,450 ตัน แล้วก็ฝรั่งเศส 2,430 ตันประมาณนี้ค่ะ
โห คือสหรัฐนี่นำโด่งเลยนะครับ มากกว่าอันดับ 2 อย่างเยอรมนีเกือบเกือบ2เท่าครึ่งเลย แล้วก็มากกว่าอันดับ 3-4 รวมกันอีก
ใช่ค่ะ มากกว่าเยอะจริง ๆ ค่ะ แสดงให้เห็นเลยว่าสหรัฐนี่เขาถือทองคำไว้เยอะมากจริง ๆ
แล้วทำไมสหรัฐถึงต้องถือทองคำไว้เยอะขนาดนั้นล่ะครับ มันมีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษไหมครับ ทางประวัติศาสตร์ หรือยุทธศาสตร์อะไรแบบนี้
ก็น่าจะมีหลายปัจจัยเหมือนกันนะคะ ส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากบทบาทของสหรัฐตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วก็การเป็นศูนย์กลางของระบบ Bretton Woods ตอนนั้นนะคะที่หลายประเทศก็นำทองคำมาฝากหรือมาแลกกับดอลลาร์ แล้วก็ทองคำเองก็ถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ที่แบบสร้างความมั่นคง ความน่าเชื่อถือให้กับค่าเงินให้กับเศรษฐกิจ ถึงแม้ว่าตอนนี้ดอลลาร์จะไม่ได้ผูกกับทองคำแล้วก็ตามนะคะ แต่การถือทองคำเยอะๆ มันก็ยังเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจ แล้วก็อาจจะมีบทบาทในเชิงยุทธศาสตร์ ภูมิรัฐศาสตร์ด้วยก็ได้ค่ะ
น่าสนใจครับ แล้วทองคำเยอะขนาดนี้ 8,000 กว่าตันเนี่ยเขาเก็บไว้ที่ไหนกันบ้างครับ ไม่น่าจะอยู่ที่เดียวนะครับ
ไม่ได้อยู่ที่เดียวแน่นอนค่ะ เขาเก็บรักษาแบบแน่นหนามากๆในหลายที่เลยค่ะ ที่ที่ใหญ่สุดแล้วก็ดังสุดเลยก็น่าจะเป็นที่ Fort Knox นะคะ ที่รัฐเคนทักกี้
Fort Knox ชื่อคุ้นมากครับ
ใช่ค่ะ ที่นั่นเขาเชื่อกันว่าเก็บไว้ประมาณครึ่งหนึ่งของทั้งหมดเลยนะคะ อยู่ใกล้ฐานทัพด้วย ระบบรักษาความปลอดภัยนี่คือเข้มงวดสุดๆ ค่ะ
ครับ แล้วที่เหลือล่ะครับ นอกจาก Fort Knox
ส่วนที่เหลือก็จะกระจายไปค่ะ มีที่โรงกษาปณ์ที่เดนเวอร์ รัฐโคโลราโด แล้วก็อีกที่ที่สำคัญมากๆเลยก็คือห้องนิรภัยที่อยู่ลึกลงไปใต้ดิน 80 ฟุตเลยนะคะ
80 ฟุตใต้ดิน
ใช่ค่ะ ประมาณ 24 เมตร ใต้อาคารธนาคารกลางสหรัฐ สาขานิวยอร์กหรือเฟดนิวยอร์กที่แมนฮัตตันนะคะ ซึ่งห้องนิรภัยที่นี่นะคะ ไม่ได้เก็บแค่ทองของสหรัฐอย่างเดียว แต่ยังรับฝากทองคำจากธนาคารกลางประเทศอื่น ๆ ด้วยค่ะ แล้วก็องค์กรระหว่างประเทศต่างๆ อีก ก็เลยเป็นอีกที่หนึ่งที่เก็บทองคำไว้เยอะมากๆในโลกเลยค่ะ
โห ฟังดูเหมือนในหนังเลยนะครับเนี่ย ทั้ง Fort Knox ทั้งห้องใต้ดินที่นิวยอร์ก กลับมาที่เรื่องที่ทำให้เราต้องคุยกันวันนี้ครับ คือเรื่องราคา ราคาที่มันพุ่งแรงจริง ๆ อย่างที่บอกปี 2025 ปีเดียวเนี่ย ราคาขึ้นมา 45%แล้ว มันเยอะมากนะครับเนี่ย อะไรอะไรคือแรงขับเคลื่อนหลัก ๆ ที่ทำให้ราคามันร้อนแรงขนาดนี้ครับ
ค่ะ ปัจจัยหลักๆ เลยนะคะ ในปีนี้ที่ดันราคาทองคำขึ้นมาแรงขนาดเนี้ยก็คือคำว่าความไม่แน่นอนค่ะ โดยเฉพาะความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ แล้วก็การเมืองโลกนะคะ ที่เห็นชัดๆเลยก็คือผลกระทบจากเรื่องภาษีศุลกากร สงครามการค้าที่มันยังตึงเครียดยืดเยื้ออยู่นะคะ สถานการณ์แบบนี้มันทำให้นักลงทุนทั่วโลกเขากังวลค่ะ กังวลเรื่องแนวโน้มเศรษฐกิจโลกก็เลยหันไปหาสินทรัพย์ที่เรียกว่าปลอดภัย หรือ safe haven นะคะ
Safe Haven
สินทรัพย์หลบภัย
ใช่ค่ะ ซึ่งทองคำเนี่ยก็ถือเป็น safe haven แบบคลาสสิกเลยที่คนเชื่อมั่นกันมาตลอด พอนักลงทุนกังวลต้องการสินทรัพย์ปลอดภัย ความต้องการทองคำมันก็สูงขึ้น ราคามันก็เลยพุ่งขึ้นตามกลไกตลาดเลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือพอตลาดอื่นผันผวนเสี่ยง คนก็วิ่งเข้าทองคำเพื่อรักษาความมั่งคั่ง ทองคำเลยเป็นตัวเลือกแรก ๆ เลย
ษามูลค่าได้ดีแม้ในยามวิกฤต เพราะฉะนั้นพอเจอความไม่แน่นอนสูงๆ อย่างปีนี้ ก็ไม่แปลกเลยค่ะ ที่เงินจะไหลเข้าตลาดทองคำแล้วก็ดันราคาขึ้นไปเร็วมาก ซึ่งแน่นอนค่ะ สหรัฐที่ถือทองคำเยอะสุดก็ได้ประโยชน์ไปเต็มๆเลยจากมูลค่าทองคำที่เพิ่มขึ้น
ครับ
และนอกจากเรื่องความไม่แน่นอน สงครามการค้า มีปัจจัยอื่นอีกไหมครับที่อาจจะส่งผลด้วย เช่น พวกเงินเฟ้อหรือนโยบายธนาคารกลางต่างๆ อะไรพวกนี้
อ๋อมีค่ะ มีแน่นอนค่ะ เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ คือเรื่องเงินเฟ้อที่สูงขึ้นในหลาย ๆ ประเทศนะคะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนุนเหมือนกัน เพราะคนมองว่าทองคำเป็นเหมือนเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อหรือ inflation hedge นะคะ
อืม ครับ
นอกจากนี้นโยบายการเงินของธนาคารกลางหลัก ๆ โดยเฉพาะเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐเองก็มีผลมากค่ะ ถ้าเฟดส่งสัญญาณว่าจะผ่อนคลายนโยบายลดดอกเบี้ยอะไรแบบนี้นะคะ ก็มักจะดีกับทองคำเพราะมันทำให้ต้นทุนการถือทองคำซึ่งมันไม่ได้ให้ดอกเบี้ยเนี่ยมันลดลง แล้วก็อาจจะทำให้ดอลลาร์อ่อนค่า ซึ่งก็ดีกับทองคำอีกค่ะ แล้วก็อีกปัจจัยที่น่าสนใจนะคะ คือการที่ธนาคารกลางหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเลย โดยเฉพาะกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่เขาก็เข้าซื้อทองคำสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ ด้วยค่ะ
อ้าว ธนาคารกลางอื่นก็ซื้อเพิ่มเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เหมือนการส่งสัญญาณว่าอยากจะกระจายความเสี่ยงออกจากดอลลาร์ แล้วก็เพิ่มความเชื่อมั่นในทุนสำรองตัวเองด้วยทองคำมากขึ้นค่ะ
แล้วแนวโน้มข้างหน้าล่ะครับ ราคาทองคำจะเป็นยังไงต่อ ที่มีนักวิเคราะห์บางคนบอกว่าอาจจะทะลุ 4,000 เหรียญต่อออนซ์ 4,000 เหรียญดอลลาร์ ได้เร็วๆนี้ มันเป็นไปได้แค่ไหนครับเนี่ย
ค่ะ เรื่องคาดการณ์ราคาทองคำนี้ก็ท้าทายเสมอนะคะ แต่การที่บางคนมองไปถึง 4,000 ดอลลาร์เนี่ย ก็คงอยู่บนสมมติฐานว่าปัจจัยหนุนต่างๆ ที่เราคุยกันมา มันจะยังอยู่หรืออาจจะแรงขึ้นอีก เช่น พวกความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ยังไม่จบ ความกังวลเรื่องเศรษฐกิจถดถอย เงินเฟ้อที่ยังสูง หรือนโยบายการเงินที่ยังผ่อนคลายอะไรแบบนี้นะคะ
ครับ
แต่ก็ต้องดูปัจจัยลบด้วยนะคะ เช่น ถ้าเศรษฐกิจโลกเกิดฟื้นตัวเร็วกว่าคาด หรือธนาคารกลางต่างๆ กลับมาขึ้นดอกเบี้ยเร็วๆ แรงๆ อันนี้ก็อาจจะกดดันราคาทองคำได้เหมือนกันค่ะ
ดูเหมือนทิศทางราคาก็ยังผูกกับภาวะเศรษฐกิจโลก ความเชื่อมั่นนักลงทุนมาก ๆ เลยนะครับ แต่ถ้าดูจากกราฟ 2 ปีที่ผ่านมาที่มันแบบขึ้นเป็นหลักเลย แทบไม่ค่อยมีปรับฐานใหญ่ ๆ เลย มันก็ยิ่งทำให้คนถือทองหรือคนที่สนใจรู้สึกโอ้โห ตื่นเต้นกับโอกาสเหมือนกันนะครับ
จริงค่ะ การที่ราคาปรับขึ้นมาต่อเนื่อง 2 ปีนี่มันก็สะท้อนว่าสภาพแวดล้อมมันเอื้อจริง ๆ ค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง การปรับฐานหรือว่า correction เนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้เสมอ แม้จะเป็นขาขึ้นก็ตาม สิ่งสำคัญก็คือต้องประเมินปัจจัยพื้นฐานแล้วก็สภาวะตลาดดีๆ ค่ะ
ครับผม กลับมาที่สหรัฐหน่อยครับ การที่มูลค่าทองคำสำรองเขาพุ่งขึ้นมามหาศาลขนาดนี้ มันส่งผลดีต่อเศรษฐกิจ หรือสถานะของสหรัฐยังไงบ้างครับ นอกจากตัวเลขในบัญชีที่ดูดีขึ้นเฉย
ผลกระทบก็น่าจะมีหลายด้านนะคะ ในเชิงสัญลักษณ์เลยมันก็เสริมภาพความแข็งแกร่ง ความมั่นคงทางการคลังของสหรัฐในสายตาโลกนะคะ ส่วนในเชิงเศรษฐกิจถึงแม้ทองคำสำรองพวกนี้เขาจะไม่ได้เอามาใช้จ่ายโดยตรงนะคะ แต่มูลค่าที่เพิ่มขึ้นมากๆเนี่ย มันก็เหมือนกับเป็นความมั่งคั่งแฝงที่เพิ่มขึ้นของรัฐบาล ซึ่งก็อาจจะช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับคนที่ถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ในสถานการณ์ที่ดอลลาร์อาจจะมีความท้าทาย การมีทองคำมูลค่าสูงๆไว้ ก็อาจจะเป็นเหมือนหลักประกันชั้นดีได้ค่ะ
แล้วการที่สหรัฐมีทองคำเยอะมาก แล้วมูลค่าก็เพิ่มขึ้นเยอะขนาดนี้ มันสร้างความได้เปรียบเสียเปรียบให้ประเทศอื่นยังไงบ้างไหมครับ
เป็นคำถามที่น่าคิดนะคะ คือในแง่หนึ่งมันก็ตอกย้ำสถานะผู้นำของสหรัฐในระบบการเงินโลก แล้วก็ทำให้สหรัฐได้ประโยชน์เต็มๆ เลยเวลาราคาทองคำขึ้น ซึ่งก็อาจจะมองว่าเป็นความได้เปรียบ แต่อีกมุมหนึ่งการที่ราคาทองคำสูงขึ้น มันก็ทำให้ประเทศอื่น ๆ ที่อยากจะสะสมทองคำเพิ่มเหมือนกันเนี่ย ต้องใช้ต้นทุนสูงขึ้นด้วยนะคะ แล้วการที่ความมั่งคั่งมันไปกระจุกตัวอยู่ในสินทรัพย์แบบนี้เยอะ ๆ ก็อาจจะสร้างคำถามเรื่องความสมดุลในระบบเศรษฐกิจโลกได้เหมือนกันในระยะยาวค่ะ โดยเฉพาะถ้าประเทศอื่น ๆ เริ่มมองหาทางเลือกอื่น ในการกระจายความเสี่ยงออกจากดอลลาร์และทองคำมากขึ้น
โห ดูเหมือนเรื่องทองคำสำรองสหรัฐนี่มันมีมิติให้คิดตามเยอะกว่าแค่ตัวเลขจริง ๆ นะครับเนี่ย งั้นขอสรุปประเด็นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้อีกทีนะครับ 1 คือ มูลค่าทองคำสำรองสหรัฐทะลุ 1 ล้านล้านดอลลาร์แล้ว เพราะราคาทองคำพุ่งทำสถิติสูงสุดใหม่ที่ 3,871 ต่อออนซ์
ค่ะ
2 คือ มูลค่าตามราคาตลาดปัจจุบัน สูงกว่ามูลค่าตามบัญชีที่อิงราคาปี 1971 ถึง 90 เท่า
ใช่ค่ะ เยอะมาก
3. สหรัฐถือทองคำมากที่สุดในโลก ประมาณ 8,100 ตัน เก็บไว้ที่ฟอร์ตน็อกซ์ เดนเวอร์ และก็นิวยอร์กเฟด
ค่ะ
4. เฉพาะปี 2025 นี้ ราคาพุ่งขึ้นมา 45%แล้ว ปัจจัยหลักก็คือความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ การค้าโลกทำให้คนหันเข้าหา safe haven อย่างทองคำ
ค่ะ ปัจจัยหลักเลย
5. มีแนวโน้มว่าธนาคารกลางทั่วโลกก็จะยังซื้อทองคำเพิ่ม แต่ก็ยังห่างจากปริมาณที่สหรัฐมีอยู่เยอะ
ค่ะ ยังห่างไกลค่ะ
และ 6. มีการคาดการณ์ว่าราคาอาจจะไปถึง 4,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้ ถ้าปัจจัยหนุนยังอยู่ แต่ก็ต้องจับตาดูความเสี่ยงด้วย
ค่ะ สรุปได้ครบถ้วนดีมากค่ะ แล้วก็ขอทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ลองไปคิดต่อกันดูนะคะ คือปรากฏการณ์ที่ทองคำมันกลายเป็นที่ต้องการสูงมากทั่วโลก ราคาพุ่งทำสถิติใหม่เรื่อยๆ สวนทางกับที่ธนาคารกลางหลาย ๆ ประเทศก็พยายามเร่งซื้อทองเข้าคลัง ถึงแม้จะยังเทียบสหรัฐไม่ได้ก็ตาม มันกำลังส่งสัญญาณอะไรลึกๆ เกี่ยวกับความเชื่อมั่นต่อระบบ เศรษฐกิจการเงินโลกปัจจุบัน ที่เราพึ่งพาเงินกระดาษหรือเงิน fiat กันเป็นหลักหรือเปล่าคะ หรือว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นแค่ปฏิกิริยาต่อความผันผวนที่มันสูงขึ้นในยุคนี้ ซึ่งพอสถานการณ์กลับมาปกติ มันก็อาจจะคลี่คลายไป การตีความตรงนี้ก็น่าจะบอกอะไรเราได้เยอะ เกี่ยวกับอนาคตของระบบการเงินโลกเหมือนกันค่ะ